วันนี้นำเหรียญใน รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ รัชกาลที่ 9 นำมาให้เป็นเหรียญกษาปณ์นำมาให้ชม จำนวน 9 เหรียญ สำหรับเหรียญที่ 1 เป็นเหรียญ 10 บาท ซึ่งออกในช่วงปี พ.ศ. 2545 เป็นเหรียญ 90 ปีของกรมทางหลวง นะครับด้านหน้าเหรียญนะครับ ดูด้านหน้าเหรียญนะครับ ลักษณะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ดูด้านหลังนะครับเหรียญที่ 1 นะครับดูด้านหลังนะครับเหรียญ 10 บาท อันนี้จะเป็นด้านหลัง นะครับดูด้านหลัง เป็นเหรียญกรมทางหลวงนะครับ กรมทางหลวง 90 ปี เหรียญต่อไป เหรียญที่ 2 นะครับเหรียญต่อไป เหรียญที่ 2 ครับ เหรียญที่ 2 เป็น เหรียญ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับครบ 75 พรรษา ในปี พุทธศักราช 2545 สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ 10 บาทครับเหรียญ 10 บาท กลับดูด้านหน้านะครับด้านหน้า แล้วก็เหรียญด้านหลังดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญครับ เหรียญต่อไปเหรียญที่ 3เหรียญที่ 3นะครับ เหรียญที่ 3นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ กษาปณ์ 5 บาท เหรียญนี้ออกในปีพ.ศ. 2520 นะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังเหรียญ ครับด้านหลังเหรียญครับ ด้านหลังเหรียญก็จะ มี องค์ครุฑนะครับ องค์ครุฑ เหรียญที่3นะครับเหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่4เหรียญที่4นะครับ เหรียญที่4เหรียญที่4นะครับก็จะเป็น เหรียญ1 บาทครับ เป็นเหรียญ1 บาทในปี พุทธศักราช 2520 นะครับ ด้านหน้าดูด้านหน้า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญ1 บาท ด้านหลังเหรียญ1 บาทนะครับ ตั้งยากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ นี่เหรียญ เหรียญต่อไป ก็จะเป็นเหรียญที่5นะครับเหรียญที่5เหรียญที่5นะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์ เหรียญ50 สตางค์ปี 2523 ครับเหรียญนี้ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญครับ ปี 2523 50 สตางค์ครับเป็นแบบนี้ครับ ต่อไป เหรียญที่6เหรียญที่6เหรียญที่6ก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์ นะ25 สตางค์ นะ25 สตางค์ เป็นเหรียญออกในปี พ.ศ. 2500 นะครับเหรียญนี้ นะครับเหรียญที่6ผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็น เหรียญที่7ครับเหรียญที่7เหรียญที่7นะฮะ เป็นเหรียญ ที่7เป็นเหรียญ1 บาท ในปีพ.ศ. 2509ครับนะด้านหน้า ชมด้านหน้า ครับด้านหน้าเหรียญนะครับปี09ครับ2509ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญที่8นะครับ เหรียญที่8อันนี้ไม่ใช่เหรียญกษาปณ์ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ทรงผนวดนะครับ ทรงผนวดพลังแผ่นดิน สร้างใน โอกาส ครบ84พรรษานะครับ7รอบ เหรียญนี้ออกในปี2554ครับ นะ2554ดูด้านหลังครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญก็เป็นแบบนี้ สำหรับเหรียญสุดท้ายเหรียญที่9นะเหรียญที่9เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญที่9นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ สร้างเป็นเหรียญกษาปณ์สร้าง ในโอกาส100 ปีวันคล้ายวัน พระราชสมภพ นะสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะ เหรียญออกในปี 2543 ครับก็ครบ9เหรียญเดี๋ยว ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังนะครับ ก็ครบนะฮะครบ9เหรียญนะครบ9เหรียญนะครับ1 2นะครับ นำมาเรียงให้ดู1 2เหรียญที่3เหรียญที่3เหรียญที่3ที่4นะฮะ เหรียญที่4เหรียญที่5นะครับ เหรียญที่5นะครับ เหรียญที่5เหรียญที่6นะครับ เหรียญที่7เหรียญที่8นะครับ เหรียญที่9นะครับ ครบนะครับจำนวน9เหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างในรัชสมัยของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9นะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งชุดของเหรียญซึ่ง น่าเก็บสะสมนะครับ ยังไงท่านผู้ชมก็ สามารถ ติดตามรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกดปุ่ม Subscribe ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ